มาแล้วครับ ธนาคารยักษ์ใหญ่ชื่อดัง โกลด์แมน แซคส์ ขีดราคาทองคำไว้เรียบร้อยจนถึงสิ้นปีนี้ เพิ่มราคาเป้าหมายขึ้นไปอีก ต่ำสุดตอนนี้นะฮะ สามพันหกสิบ สูงสุดเท่าไหร่รู้ไหม สามพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นไปอีกเต็มๆ ไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ครับ ธนาคารโกลด์แมน แซคส์ซึ่งเป็นธนาคารชื่อดังของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับได้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการทบทวนเป้าหมายราคาทองคำในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวนะครับหลังจากที่ทองคำซื้อขายมาในช่วงของประมาณเกือบสองเดือนแรกของปีนี้ ให้ผลตอบแทนหรือราคาส่วนต่างของนั้นขึ้นมาประมาณ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เศษๆนะครับแม้ว่าคืนที่ผ่านมาจะมีการทำกำไรลงไปรุนแรงก็ตามแต่ว่าราคาทองคำทั้งส่งมอบทันทีแล้วก็ล่วงหน้าเนี่ยไม่ได้หลุด สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์เลยนะครับโกลด์แมน แซคส์เขาก็เลยทบทวนเป้าหมายของราคาทองคำแล้วก็ใส่เหตุผลเข้าไปด้วยว่าถ้าเขามองราคาถึงขั้นตรงนี้เพราะปัจจัยอะไรนะครับเรามาดูกันนะครับโกลด์แมน แซคส์นี้ครับทำการปรับเป้าราคาทองคำใหม่นะฮะ เขามองทั้งหมดเนี่ยห้าระดับราคา นับจากคืนที่ผ่านมา สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ห้าระดับราคามีอะไรบ้าง หนึ่ง เขามองว่า ราคาทองคำในตลาดโลกจะเพิ่มจากการคาดการเดิมเนี่ยขึ้นไปเป็น สามพันหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐภายในสิ้นปีนี้ บนเงื่อนไขที่ว่า ธนาคารกลางแห่งสหรัฐอเมริกาหรือว่า Federal Reserve เนี่ยนะครับไม่ ลงดอกเบี้ยแล้วก็ไม่ขึ้นดอกเบี้ยคือแช่นิ่งๆอย่างเงี้ยไปเลยพูดง่ายว่าปีนี้ถ้าแบงก์ชาติอเมริกาตรึงดอกเบี้ยยาวทั้งปีนี้นะครับราคาทองปั๊มราคาทองคำเป้าหมายเนี่ยจะได้เห็น สามพันหกสิบ ดอลลาร์อ่ะ step ที่สองใส่ปัจจัยเข้าไปใหม่ครับนะฮะคือถ้าหากว่านะฮะ มีการซื้อทองคำของบรรดาธนาคารกลางทั่วโลกอย่างต่อเนื่องในปีนี้นะฮะโดยเฉลี่ยนะฮะถ้าซื้อเพิ่มเฉลี่ยเดือนละเจ็ดสิบเมตริกตัน ราคาทองคำในช่วงสิ้นปีนี้โกลด์แมน แซคส์จะปรับขึ้นไปเป็น สามพันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐ นี่คือ step ที่สองนะครับ step ที่สามนะฮะ ถ้าบวกกับการเก็งกำไรเข้าไปอีกนะฮะราคาทองคำเป้าหมายสิ้นปีนี้จะขยับจาก สามพันสองร้อย เป็น สามพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นี่คือใส่ปัจจัยเก็งกำไรเข้าไป speculative นะครับจบแค่นี้ไหมไม่สินะฮะ โกลด์แมน แซคส์บอกปรับขึ้นไปอีกห้าสิบดอลลาร์เป็น สามพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ในสิ้นปีนี้บนปัจจัยที่ว่าความไม่แน่นอนของนโยบายการค้าระหว่างประเทศของโดนัลด์ทรัมป์มีสูงต่อไป คือไม่แน่นอนสูงอีกต่อไปนะครับสองนโยบาย tariff ทรัมป์หรือนโยบายนำเข้าภาษี นะหรือหรือนโยบายขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าของทรัมป์เนี่ยปรากฏว่ามีรายละเอียดมีความไม่แน่นอนสูงและมีการตอบโต้กลับมาอย่างชนิดที่รุนแรง นี่คือสองปัจจัยแล้วนะฮะและปัจจัยที่สามคือบวกกับการเก็งกำไรเข้าไปอีก อันนี้จะไปถึง สามพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับในระหว่างทางทั้งหมดตั้งแต่ สามพันหกสิบ ขึ้นมาเป็น สามพันหนึ่งร้อย ไปเป็น สามพันสองร้อย สามพันสองร้อยห้าสิบ และ สามพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐจะมีปัจจัยร่วมอยู่ตัวหนึ่งก็คือ ภาวะการขาดดุลงบประมาณของรัฐบาลอเมริกาจะต้องสูงต่อเนื่องนี่เห็นไหมฮะวันนี้บอกครบหมดเลยและเป็นธนาคารพาณิชย์ชื่อดังแห่งแรกด้วยนี่นะครับที่กล้าประกาศ step ราคาทองคำในแต่ละช่วงแต่ละปัจจัยที่ใส่เข้าไปจนถึงสิ้นปีนี้แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าเดิมทีเนี่ยโกลด์แมน แซคเขามองราคาทองคำไปเท่าไหร่ ของเดิมเลยนะฮะ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบห้า เขาเคยมีปรับขึ้นไปเป็น สามพัน แต่ตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างเหวี่ยงมากเลยฮะเหวี่ยงหมายความอะไรทราบไหมฮะเขาไม่ได้ระบุชัดเจนเลยครับว่าปลายปีจะเป็น สามพัน มันอาจจะเกิดขึ้นไตรมาสสองไตรมาสสามก็ได้หรือแม้แต่ไตรมาสสี่ก็ได้นะครับทีนี้โดยสรุปที่เขามองขั้นต่ำ สามพันหกสิบ ขึ้นเป็น สามพันสามร้อย เนี่ยจากเป้าหมายเดิมที่เขาเคยมอง สองพันแปดร้อยเก้าสิบ เท่ากับว่าราคาทองคำที่เขามองเนี่ยนะครับจะต้องเพิ่มสูงขึ้นไปอีกถึงประมาณเท่าไหร่รู้ไหมฮะ สามร้อยกว่าถึงสี่ร้อยดอลลาร์ บวกขึ้นอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากราคาเมื่อคืนที่ผ่านมาไม่นับสองเดือนก่อนหน้านี้นะฮะโอ้โห เนี่ยถึงได้บอกเลยถึงถามท่านผู้ชมเลยนะ กล้าหรือไม่กล้าครับซื้อทองคำต่อในปีนี้ ถ้ากล้าพิมพ์กล้าถ้าไม่กล้าพิมพ์ไม่กล้าแล้วส่งมาครับ ท่านผู้ชมกล้าหรือไม่กล้าครับซื้อทองคำลงทุนทองคำต่อจากวันนี้นะครับถ้ากล้าพิมพ์กล้าถ้าไม่กล้าพิมพ์ไม่กล้านะครับผมก็เลยคิดเล่นๆให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่าอย่างเมื่อคืนเนี่ยราคาทองคำไม่ว่าจะเป็น gold spot ส่งมอบทันทีหรือราคาทองคำ gold future คือล่วงหน้าเนี่ยมันยังไม่หลุด สองพันเก้าร้อย มันปิ่มๆแถว สองพันเก้าร้อย ถ้าเป็นไปตามที่ โกลด์แมน แซค บอกราคาสูงสุดที่เขามองไว้คือ สามพันสามร้อย ดอลลาร์ปลายปีบวกกับเมื่อคืน สองพันเก้าร้อย เท่ากับต้องเพิ่มเท่าไหร่ สี่ร้อย ดอลลาร์กว่าๆนั่นหมายความว่าราคาของโกลด์แมน แซคจะต้องเพิ่มจากคืนนี้ไปถึงสิ้นปีนี้อีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่ตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้ประมาณเกือบสองเดือนทองคำขึ้นมาแล้วประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเกือบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้ารวมอย่างนี้เกิดไป สามพันสามร้อย ดอลลาร์จริงนะฮะเท่ากับปีนี้ราคาทองคำจะให้ผลตอบแทนหรือเพิ่มขึ้นจากต้นปีประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และท่านผู้ชมรู้ไหมว่าปีที่แล้วทองคำลงทุนแล้วได้ให้ผลตอบแทนเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และถ้ารวมกันอย่างนี้จริงเท่ากับว่าเท่าไหร่ครับ การลงทุน ในทองคำปีนี้ และปีที่แล้วรวมกันสูงถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้ไม่รู้มันจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่านะฮะอันนี้ อันนี้คือทั้งหมดต้องกลับไปดูบนเงื่อนไขของธนาคารโกลด์แมน แซคที่ให้ไว้อย่างที่ผมพูดไปไปแต่ละช่วงระดับราคานะครับเพราะเขาจะใส่ปัจจัยเข้าไปแต่ละช่วงแต่ละช่วงว่าเขามองว่ามันจะขึ้นไปถึงได้เท่าไหร่นะครับถึงถามท่านผู้ชมนะครับนับจากวันนี้เป็นต้นไปท่านผู้ชมกล้าหรือไม่กล้าซื้อลงทุนทองคำ ถ้ากล้าพิมพ์ข้าว ถ้ากล้าพิมพ์กล้านะฮะถ้าไม่กล้าพิมพ์ไม่กล้าแล้วส่งมาเลยนะครับก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับต้องบอกท่านผู้ชมไปนิดหนึ่งนะครับทั้งหมดเนี่ยมันจะฝากไปที่น้ำหนักปัจจัยหลายๆอย่างที่มันมีความไม่แน่นอนกับความเสี่ยงสูงมากๆถ้าจะได้เห็นราคาอย่างนี้ตามมุมมองของโกลด์แมน แซคคือหนึ่งความไม่แน่นอนสูงและความเสี่ยงสูงของตัวโดนัลด์ทรัมป์ ความไม่แน่นอนสูงและความเสี่ยงสูงของนโยบายด้านการค้าระหว่างประเทศของโดนัลด์ทรัมป์ การเก็งกำไรซึ่งจะเข้ามาอย่างแน่นอนเมื่อราคามันขึ้นไปตั้งขนาดนี้ การใช้งบประมาณขาดดุลของอเมริกาเพื่อต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงที่เขารู้ว่าตอนนี้เป็นเศรษฐกิจขาลงและใช้นโยบายในการขึ้นภาษี การที่หนี้สาธารณะของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเพิ่มสูงขึ้นเป็นลักษณะบอลลูนต่อไปเรื่อยๆ นี่แหละครับมันเป็นปัจจัยที่ทำให้ไปเอื้อให้ราคาทองคำนั้นจะปรับเพิ่มสูงขึ้นต่อไปอย่างนี้นะครับ